วันนี้ก็มาจับกุ้งเช่นเคยคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูตัวกุ้งกัน พี่จอนมาถึงเขาก็จับกันไปเกือบจะหมดแล้วแหละคุณผู้ชม มาสายนิดนึงฮะ เมื่อวานเราสูบบ่อนี้ฮะ ส่วนบ่อนี้ก็จะมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ กุ้งก็จะลงในอวนช้าต้องตามขึ้นมาเก็บคุณผู้ชม มีแต่ตัวอ้วนๆน่ะเนาะ
เลี้ยงพร้อมกันกับบ่ง่ายคือกันเด้พี่แปลกบ่คะ
<laughs> แม่นบ่
มันเป็นน้ำบ่อน้ำเด้เหือเนาะ
อีหลีติ
ยินดีได้ค่ะนี่ก็ปล่อยพร้อมกันได้ค่ะ ลูกกุ้งชุดเดียวกัน
อ๋อ
น่าจะยกก่อนนะสักรอบก่อนนะกวาดให้มันเข้า
น้องพีทบอกว่า
ในอวน
กุ้งแม้จะปล่อยพร้อมกัน ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะโตเท่ากัน มันเป็น มันเป็นเพราะอะไรฮะ
สภาพน้ำสภาพน้ำ
อ๋อสภาพของบ่อใช่ไหม
สภาพน้ำสภาพบ่อ
สภาพดินนะของแต่ละบ่อ
อ๋อ สภาพของดินและน้ำในบ่อ
เดี๋ยวเขาตั้งใหม่
มีผลที่เอื้ออำนวยให้กุ้งโตหรือไม่โตคุณผู้ชม
วันย้าย
บางบ่อมีแร่ธาตุธรรมชาติมากกุ้งก็จะตัวใหญ่
ยกเอากันนะ มุมมุมนั้นมาเต็ม
อย่าเด้ซุปเป็นเพื่อนอย่าเด้ มันรอเกินไป
ไอ้ มุกเรามานั่ง
ฮะแล้วก็ไป
ว่าไอ้มุกเข้าไอ้นั่นมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวมา
เก็บก็แล้วเด้ลูกมันเปื้อนมันต้องลง
ถ้าถึงเก็บแป้งถึงบ้านไอ้เก็บมันเดี๋ยว
เก็บแล้วพอดีเพิ่นมาซอยสองคนไง เดี๋ยวไปยกเอานี่ล่ะเพิ่นเอาไปเทไว้บ่พูดเพิ่นไปไปดอกเลยเฮาจับซื่อๆบ่เป็นหยังดอก
เขาเดินทางไกลจากโคราชมาเลยนะคุณผู้ชม
ขออนุญาตนะ
เพื่อมาจับกุ้งฮะ
นี่คือกัน
แล้วก็ มาเอากุ้งไปกินที่โคราชฮะ
ว่าค่อยขึ้นนี่
มีลายมันน่ะ ว่ามีลาย
ขาด
วันห้า
อีกน้อยนะครับ
วันเจ็ดปีล่ะ
อ่ะโอเคนะแช่ไปก่อนนะ
ใจคุ้มว่าสั่น ขาด
ต่อไปมันก็ตักรอแล้วที่ตักรอตรงนี้เขาต้องพูดนะ
ใสสวยๆทั้งนั้นเลย เมื่อกุ้งฝอยอ่ะ
โอ้ยปลาอีกแล้วเพี้ยว คออีกแล้วเพี้ยว ไหน
ใส่ถังใส่นู่น
ไหนปลาคอ
เที่ยวยังเร็วเที่ยวไปเอาถังเร็ว
ถังมาใส่เพี้ยว
ถังปลาคอไป คิดง่ายๆเข้าเปิด
จับได้บ่
ได้อยู่ อื้อ ว่ามันรับประทานกุ้งไปเป็นพันตัวแล้วบ่
เอาแน่นอนแล้วเนี่ย
ปฏิโท สร้างหน้าคุณได้มาตะสวนหน้าทั้งที่ไหนเด้ ก็
ตักขาลงเลย
ก็หน้าเลย ดูว่าเฮ้ย
มึงส่งไปหาตัวใดก็ได้ที่เรา
ครับ
วันห้า
อีกน้อยนะครับ
วันเจ็ดปีล่ะ
อ่ะโอเคนะแช่ไปก่อนนะ
ใจคุ้มว่าสั่น มันมาไหลเพราะว่ามัน
ที่เห็นเป็นแอ่งนี่คือกุ้งนะคุณผู้ชมทำ เขาจะต้อง ตีแอ่งฮะ อันที่เป็นหลุมนี่คือกุ้งทำใช่ไหมน้องวุฒิ
ใช่ครับกุ้งกุ้งขุดครับผม กุ้งตัวผู้
อ๋อกุ้งตัวผู้เขาขุด
อ่าหนึ่งเองก็หนึ่งตัวทีนี้เขาจะมีมีตัวเมียบริวารเขาน่ะ
อ๋อ
สี่ห้าตัวในหลุมเดียวกันมันคือฮาเร็มฮะ ฮาเร็มกุ้งฮะ
<laughs>
เอา
คุณผู้ชมอันนี้คือ
อ่า
น้องวุฒิบอกฮาเลมกุ้งนะฮะกุ้งตัวผู้เขาก็จะมีแอ่งของเขาไว้ เพื่อเป็นแหล่งเหมือนเป็นบ้านเขาอ่ะ เป็น เป็นที่ของเขาแล้วก็จะมีตัวเมียฮะ เขาก็จะเก็บตัวเมียไว้ บ่อเลี้ยงกุ้งจะต้องมี มีพื้นบ่อที่เขาสามารถ ตีแอ่งได้นะฮะ ตีหลุมได้
อันนั้นต้องเที่ยว
เดินทางไกลมาก็
เที่ยว
ลงบ่อทันทีเลยฮะมาช่วยจับกุ้ง
พูดไปเลย
บ่อนี้กุ้งสวย สวยมาก
ด้อย
ใหญ่มากคุณผู้ชม นี่ฮะ ให้คุณผู้ชมดูนะ อะไรจะใหญ่ปานนี้ สแกนทั้งหมดสิบสี่ตา ไม่มีเหลือ มาฟาร์มกุ้งก็ต้องมีเมนูกุ้งฮะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่น่ะนะ
ไม่เห็นหลายนะ
ตอนนั้นกินแล้วกินน้ำ
เพราะว่า ไม่กินสด ไม่ต้องแช่น้ำปลาได้จิ้มเลยนะ
คือสิโหดนะ ก่อน ทำกุ้งฝอยนะคะ
วันนี้เรามีเมนูอะไรฮะ
ตำเจ้า
เขาเรียกว่าอะไรนะกุ้งเต้นค่ะกุ้งเต้น
กุ้งเต้น เชฟเดินทางมาไกลนะฮะวันนี้
เชฟมีแต่ที่ตรงแต่ละคน
เก็บแล้วลาว
เราก็จะโชว์การทำกุ้งเต้นให้ดู กุ้งเต้นสดๆจากฟาร์มเลยฮะ
ใส่มันแล้ว
นี่ฮะ กุ้งสดๆที่
หอมมีปะ
จับมาเมื่อกี้
หอมกระเทียม
เต้นทุกตัว คกกับคนตำไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่นะ
นะครับ
ไอ้เชฟมาจากโคราช
โคกกับยังเมียนปานโคกตำหมากเว้ย
<laughs> ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย เห็นผม สีดอกเราไม่ได้ตำหมากนะ <laughs> นี่คือตำน้ำจิ้ม
ยังหอม
โอ้แต่ว่าคืออยู่เด้อล่ะกุ้งใหญ่เต้น
หวาน
ขอจะคิมเนี่ย
ต้องปอกออก
บอก
ปอกปอกแล้ว
อ๋อปอกเปลือกมันออกก่อนบ่
ปอกหั่นจิ้มรสแล้ว
อ๋อนึกว่ามันเต้นเบิดโลด
โอ้ยยำบ่ได้แล้ว
ใส่พริกแม่นก่อน
มะกอกเด้มะกอกก็มีเด้อแม่นบ่
เออใส่ประกอบ
มะกอกมีอยู่บ่
หัวก็เฮ็ดง่ายแท้
ใส่ ข้าวคั่วลงไปมันจะได้เคี้ยวกรอบๆใส่รส
จะเต้นก่อน ยันเต้นก่อนเนาะ เอาบ่ประกอบ
เอายังมาปิดเลยปะตานี่
นี่เด้ของเอานี่เด้
ใส่มันปิดบ่ได้มัน กะละมังมันใหญ่ อย่าเฝ้าโคตรอย่าเฝ้าโคตรมันสิเต้น
ใส่ครบแล้วเด้ มะนาวใส่แล้วบ่
บ่ปาดให้นะปาดให้นะ
ยัง
อ่าเดี๋ยวพาให้ เอาวางทางนี้
อ๋อจะเห็นปลาซิวไหลอยู่ตัวปลาซิวพะนะ
บ่ ใส่
ที่นั่นไงน่ะแม่มีนั่นแม่น่ะ
หลายเลย
ให้ที่มันบกนี่บ่
แม่นค่ะ
อันที่เอาได้
นี่ทำหน่อยๆนี่
มาถึงเจ้า
มันได้เอา
อ่าเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
มันไหนอยู่สองเห็นโตเรา
อ่าเต้นแล้วครับมึงว่าเดี๋ยว
ใส่เบิ้ง
ผงชูรสผงชูรส
ผงนัว
ผงนัวผงนัว
จะออกมาไหนเราบอก
ผงนัวใส่ลงไป ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย
ผมบ่ผมบ่มักหลายเด้
ปลาแดกปลาแดกใส่ว่าปลาแดกอะ จักหน่อย
ใส่ปลาร้าลงไป
เอา ผมหนึ่งตัว
มีผักบ่
เอาใส่จากน้อยก่อนนะเดี๋ยวค่อยห้อยอีกเอา
เอา
โอเค
เอา
ปิดไว้
ปิดได้ป่ะเนี่ย หน่อยคนนะ
อุบไว้ก่อน
เขย่ากันไซโร่สิ
อุบไว้ก่อน
คนเลย
ซิมให้เบิ่งแหน่แซ่บบ่บ่
เต็มเต็มสอนรถ
เป็นไหน
อืมพอแล้ว แซ่บแซ่บ
บอกพี่เบอร์ไล่เลย
เอาค้อนท้องดีขนาดเลย
อะไรบอนี่มีแต่ใส่ไงเนาะ
ที่เห็นยกนี้ไม่ใช่เหล้าขาวนะคุณผู้ชม
เออเยี่ยมเยี่ยมฮะ
วัย สี่สิบห้าปี
ไวน์ชั้นดี
โอเคอ่าขอบคุณครับ
ของแท้ของแท้
อร่อยมากมีแต่คนแบบ
โอ้กุ้งเต้นนี่น่าน่าตายนะ
ส่วนเจ้าของนั้นจนส่งกุ้งไม่ได้
นี่กุ้งมันใหญ่เลยมันแหละมันก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้
มันหวานเลยมันกินง่าย
งาม นะ
งามแท้
เราอยากให้กินใหม่ๆนะตัวเก็บกันเลยนะ
กุ้งนี้
อันนี้ไซส์กลางใช่ไหมพี่วุฒิ
กุ้งนี้จะมาเต้นใช่ไหม
ใช้กลางใช่
ไซส์กลางเอามาย่างกิน
ซอยจุครับ
คุณผู้ชม
ก็คือจะทำเป็นกุ้งช็อตนั่นแหละแต่ว่ามันตัวใหญ่มันช็อตไม่ได้
อ๋อ
ไอไอบอกพี่วุฒิว่าเลือกกับตัวกลางๆนะเพราะว่ามันมันจะเต้น
เออ
มันไม่กลางแล้วเนี่ยมันใหญ่แล้วเนี่ย
กินกุ้งเต้นไม่กล้าไม่กล้าใหญ่เกิน
มันใหญ่
นี่เมื่อกี้
เออตัวย่อมมา
ตัดตัวหัวออกไปนั่งแล้วนะพี่
ทีจริงๆต้องตัวเอาตัวเมีย
เอาตัวกลางมา
ตัวกลาง
ไซส์เล็กมา
โอ้
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ถ้า ถ้าทำแบบนั้นมันต้องตัวละคำป่ะ
ประมาณนี้ครับ
เนาะมันเท่านี้แหละใช่
บ่สั่นบ่สั่นก็หั่นหั่นชิ้นก็ได้
นี่มัน
เปลี่ยนมาฮะเดี๋ยวเอามาใหม่ก็ได้
มันใหญ่เกินเนี่ย
เอาเอาไซส์เล็กกว่านี้
อ่าได้ได้เอานี้ลองดู
เนี่ยมันใหญ่เกิน แค่บีบมะนาวน้ำลายก็ไหล ส้ม
มาจากเชียงใหม่เชียงราย
ส้มจากเชียงใหม่ก็มาครับ
ทำไมมันหน้าตาดีอย่างนี้พี่
ที่โหลด
อืมเอาที่จุ่มกับว่า
เอาคนละหัวก่อนเอาอันนี้ไปก่อน
นี่ไม่แดกมันเนาะมันเผาญี่ปุ่น
งาม สีมันงามเนาะ
เฮ็ดนี่ว่าว่าหนูออกงานมาหล่นเนาะ
เฮ็ดค่ะเฮ็ดเฮ็ดค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
น็อกน้ำแข็ง
คนซอยก็หลาย
หลายๆนี่เป็นแต่สนุกนะก็ต้องนึกเวลาจับกุ้งในเด็กๆนี่เต็มเลยนะ
เนาะ
แม่นคนซอยหลายเด็กน้อยก็หลายแต่ลูกแต่หลานเจ้าของก็เต็มแล้ว
ป้านั่ง กับหลาน เต็มบัวแล้ว
ยิงยางยิงยางนะ
กัน เป็นไงแม่ หนาวบ่
โอ้ย
เบิ่งสุดคนแน่พุ่น ชักกระดอพุ่น
อากาศหนาวหรือไม่หนาวดูจากชุดของคุณแม่นะคุณผู้ชม
แม่บ่มีเวียกเนาะแม่ก็หนาวตัว
กินเลยค่ะคุณพี่ละแม่พี่เรามาให้คุณพี่เจ้ากินแม่ นี่
เออดีละเด็กตั้ง
นั่งเลย
โอ้ยเรื่องสมอง
คุณผู้ชม ดูก่อนนะยังดิ้นอยู่นะ
อีแสบมึงสาวคุณมากินไหมพี่บอก
ไปลูกไปพี่นั่งเอง
มึงอีแสบไหม อีแสบเดี๋ยวหลานมากินพี่บอก จ้าอีหลานจะเป็นเด็กเจ้าบ้าน พอเฒ่าแล้วเนี่ยพอล่วงนี่นี่พอล่วง มึงหลานเนี่ย ว่าอีก มันบ่จักมันบ่เห็น
บ้านจะซื้อมาหรือใครจะซื้อลูก
โอ้เห็นแล้วกินหมึกช็อตเลย
อันไหน
ของกินกุ้งช็อตด้วยมันเป็นไง
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ละ
เป็นไง
ตั้งบ่หลานหน่อยนะ
หวานหวาน
ถ้าสดกว่านี้ต้องดำน้ำอีก
ละเหรียญเหรียญหน่อยนะนี่เป็นตาตั้งบ่
โอ้ครับครับ
ดูดู
สวัสดีค่ะ
ดูตานุสวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย
อืมมันเนี่ย
เป็นไหนโอเคบอ
อันทั้งนี้เขาเอิ้นหยังรายการ
เออแซ่บแซ่บ มากอดมากินน้ำเขาก็
เอากินไหนเขาเบิ่งดู นี่ดินดินอยู่เนี่ย
แม่แม่แม่ ตัวไทย
จอนกินแม่จอนนะมันไม่ถือไปถาบ่
ใส่ไง ซิปก็โตนั่นเป็นตัวผูเลยคือตามไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตานุตาวุฒิหน่อยนะ สวัสดีค่ะหน่อยเก่งบ่โอ้ย
ใช้อุ้มก็ได้นะ
ลูกพี่บ่าวว่าสอนให้ลูกบายคนบ่
เอาเด็กหน่อยมันไปเป็น
แข็ง
มันเป็นอย่างตัวมันอ่อนก็แม่มัน
ช่วงแรกๆน่ะจ้าจ้าจ้าอยู่บัดพ่อไปอยู่หุ่น คนแปลกหน้า
หลาย
นะ
จ้าจ้า แซ่บแซ่บ
เชฟยืนยันฮะว่า แซ่บคัก
สิบห้าตัวไป
สิบห้าตัวโล
บ้าระบตาซีกบ
โอ้ของเนื้อ
น้ำจิ้มก่อน
มาจากจักมือ มาเลยจักมือแล้ว
ลงมา
ตั้งแต่ผมมาผมมาวันที่
เนี่ยโอ้หาแตกที่บ่รับ
เจ้าแฟนเหรอ ฮะ
หาแม่เพิ่น
อ่ะเจ้าของฟาร์มจะ ชิมอันไหนก่อน
เดี๋ยวของฟาร์มลอง
เอานี่ก่อน
ฟาร์ม
ชิมอันนี้ก่อนเหรอ
ครับ อันนี้ติดใจอร่อยฮะ
อยู่มื้อเด็กกินแน่นอน
วายคุณผู้ชม
ยี่สิบเก้าสามสิบ
อร่อยแน่นอน
ถ้าสามเอ็ดนี่แน่ใจแล้ว
บอกยี่ห้อได้ไหมครับเนี่ยยี่ห้ออะไรจะหาซื้อได้ที่ไหน
ยี่ห้อนี้ ชาโต้เดอจอน ซื้อได้ที่ช่องคนจรจัด
จับหนวดจิ้มเลย ลองดู
แน่นอนนะ
เดี๋ยวจะติดใจนะ
โอ้ย
ยัง
เลย
ยังขยับขยับอยู่เลย
มันยังดิ้นอยู่เลยใส่น้ำจิ้มก่อน
อันนี้ เออ
อ่ากุ้งช็อตครับ
สมมากินสมมานี่
เนี่ย
คนเลี้ยงจะชิมให้คุณผู้ชมดู เลี้ยงเองกินเองนักเลงพอ เป็นงานกุ้งตัวเอง
หวานนะ
ลองตัวเดียวเอาเดี๋ยวเสีย
เว้ย
เสียซื้อตากล้องเอา
นี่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 
กรอบที่นี่กรอบหวาน
มันไม่ถือให้กล้องนั่น
อันนี้พี่จอนจะลอง
ตากล้องแล้วไม่ได้กิน
เอาเปลือกใส่นี่ด้วยค่ะ
แล้วจะบอกว่าเป็นยังไงโอ้ยใหญ่โพด
น้ำจิ้มอีกน้ำจิ้มอีก
เจ้าเขาบอกเอาตัวหน่อยให้ข่อย
ทำนี่ละ
เขาเปลี่ยนแน่บอเออนั่นแหละมันเหมาะกับข่อย อันนี้เอาให้เจ้า
เอ้ยไปเห็ดเขียว
ที่เล่นตัวใหญ่ให้กันเลย
อยากไปเฮ็ด
แป๊บหนึ่งเอา
เอาให้ผู้ใดเหลียวแรกกุ้งที่มัน
เดี๋ยวก่อนเขากำลังตื่นเต้น
คืออันนั้น
กุ้งช็อตอยู่
เรากัดหัวแล้วไม่ต้องไปแกะเรากัดหัว
ดำคุโรคุโรโบตะหรือเปล่าคะ
แกะหางออก
ทำไมเป็นแบบนี้
อ้าว
กุ้งเผาครับกุ้งเผา
อันไม่ได้เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาบ่สั่น
เปลี่ยนตัวนะคุณผู้ชม
มาเสียแล้วครับ แบบนี้เลยจะมาซิมเมืองแบบนี้
เอาล้างมาผมตักให้
ตักหวานกินใช่ไหม
น้ำจิ้มยังไงตากล้องซิมเองเลย
สิเฮ็ดแช่น้ำปลาถูก
กับลุงกัน
โอเคป่ะครับ
ไปหาต้นของมัน
เนื้อมันเด้งๆพี่จอนเพิ่งเคยชิมครั้งแรกฮะ กุ้งตัวสดๆเป็นๆเนี่ย รสชาติเขาจะหวาน
มันเป็นบางตัว
เนื้อแน่นกรอบที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวเลย น้ำจิ้มรสเด็ดฮะ
ผิดคือบอกได้ค่ะ
ไปล้างหมด
คุณใหญ่พูดพี่กินตัวเล็กๆนี่ดีกว่า
เอาลองเบิ้งรสชาติเดียวกันแหละ
รสชาติดี
แต่เต็มปากเต็มคำ
รสชาติดี มันจะเด้ง
กินแน่มาแม่ถือให้มาจอนนั่นมา
ๆบอแล้ว เดี๋ยวสิแล้วอะไรอีเม
อันนี้ก็ของแท้ อันนี้ก็ของแท้
เอาแนวแซ่บมา
อะไรกุ้งเล็กเหรอ
กินอยู่เว้ย
มึงไส้มึงไส้มึงไส้
ดูคุณผู้ชม
อันนี้ก็แซ่บเดี๋ยวแซ่บคนละอย่าง
ตัวใหญ่นั้น
อันนี้กุ้งเล็ก อันนี้กุ้งใหญ่
กินกิน
เอา
นี่ยังละปลาหลว
เจ้านี่นะว่าปลารสยังมันขึ้นหน่อย
ไม่เอายังไม่เอายัง
เอาแล้ว
เอาตั้งไว้หันไรแม่กินโหลด
เขากินหลายไม่ได้เขาจะขับ
กินหลายเด้อสูเนี่ย
ทอนทอนตังค์ไม่ถูกบ่ทีนี้
อยากกินหลายมันสิเบิด
เบิดบ่ยันยันยันเมาติ
ซุ่มเอื่อยมากแซ่บหลายฮอตปลากินห้องเจ้าของมากิน
พี่น้องมา
เบิดเลย
แต่คำสั่งบ่
เพิ่นไปซื้อมาเต็มเลย
พี่น้องมาแต่คำสั่งบ่ยังกะ
อยากชิมกุ้งไอ้นี่เลยฮะไม่บอกลูกค้าถูกว่ามันอร่อยแบบไหนเนาะ
อร่อยทุกแบบ
ใจนี่
เป็นยังไงช่างมัน
อาทิตย์กลับได้บ่จ้ากลับได้ลูกเด้อจะมาเล่นใหม่เด้อ
เห็นไหมยายยังไม่ว่างเล่นด้วยเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
มาหอมเด้อมาหอมกัน
อันนี้กุ้ง กุ้งเผากุ้งเผา
กินทอดโลดมันเป็นหยังดอกกินทอดมันก็ มาได้
ไปไกลไฟ
ถ้าอยากกินสดก็ต้องมากินขอบบ่อแล้วครับ
มาใหม่เด้อลูกมาใหม่เด้อ
ตัวเป็นๆเลย
เดี๋ยวปาเกตมามาเล่นเด้อ
เปิดร้านขอบบ่อเลย
เดี๋ยว ปาเกตมามาเมาเด้อสามสิบ
หวานดีครับ
บายจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ โอเคค่ะ
present กุ้งตัวเองหน่อย
อร่อยดิบอกคำนี้ว่าอร่อยแค่นั้นนะ
บอกได้คำเดียวว่าอร่อย
ครับผม
เขาครัวนี่มันมาแซ่บเนาะมันคือบอกเขาครัวมาอย่าลืมออเดอร์หมูเด้อ
จับ ขึ้นจากบ่อก็
เอาไปใหญ่เด้อ
ขึ้นเตาเลยคุณผู้ชม
จะมาพรุ่งวันที่
ใครมาทันได้กินงานนี้
สามสิบ บริษัทต้องขังไว้เด้สร้างแล้ว
ไม่ทันนี่ไม่ได้ จะไม่ได้กินนะ
ต้องขัง อันหมอเอ็มนั่นแล้วก็สิมาเอา
สรุปแล้วกุ้งเราเนี่ย ถ้าใครมาช้าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วพี่
deadline นี่คือวันไหน
สามสิบ
pre-order ถึงวันที่ สามสิบ
อาจารย์อันนั้น
สั่งจองนี่คือได้
สั่งจองไปแล้ว
เก็บไว้ให้ แต่ถ้าไม่ได้สั่งจองนี่แบบกะว่าจะมาซื้อหน้าหน้าร้าน
Walk in นี่หมดสิทธิ์เลย
ครับหมดแล้วหมดเลยฮะ
จองก็ไว้มันไม่เยอะ
ฟังนะคุณผู้ชมของมันไม่เยอะ ก็ สั่งจองก่อนโทรมาก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
หากคุณผู้ชมสนใจกุ้งสดตัวเป็นๆเรียนเชิญได้ที่ฟาร์มกุ้งสดบ้านนาแต้เยื้องอนามัยบ้านนาแต้ฮะ โทรมาก่อนคุณผู้ชมเพื่อ confirm ออเดอร์ คลิปนี้พี่จอนขอขอบคุณน้องวุฒิกับน้องพิษที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จอนนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
กิโล
บอกแล้ว